ทำไมถ่ายรูปหนูล่ะ น่ารักจังโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยาก
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวา โกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวา โกโกวา โกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวา โกโกวาชุดโกโกวา โกโกวาคิมิซึนิดา ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูกเดี๋ยวพ่อจะซื้อชุดโกโกวาโกสึคิมิซึนิดาให้นะลูกนะ
ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาโกสึคิมิซึนิดาให้หนูนะคะ
ลูกน้อยร้องว่าลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหน ร้องว่าลูกสาวร้องเย่